ขึ้นกับฝันอีกแล้วนะพี่อ๋อ ฝันเห็นตำรวจอีกแล้ว
ฮะอีกแล้ว
17 มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับเนาะซื้อกะเลขทูบนะครับงวดนี้มื้อนี้ก็จะเกินให้ว่าเขาอ่านได้เลย งวดที่ตลอด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็ มารอนะคะกับ ญาติพี่น้องนะคะ กับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์น๊อตตี้นะคะ
ตำหนัก
อาจารย์น๊อตตี้ลงมานะคะ อาจารย์น๊อตตี้ลงมาที่ตำหนักแล้วนะคะ
นะครับนี่ใบไม้
คนเยอะมากนะครับวันนี้
เราเขย่าจริงๆแต่ว่ามันมีตัวเลข19มาตรงเลยครับ คุณไปถึงนู้นแล้ว
ใครก็มาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
เอ๊ะบอกให้ครูหลอดเตรียมกล้องไม่เชื่อเห็นไหม
ตามแล้วก็ถามหาตัวเลขของอาจารย์นะคะ
นั่นเอามา
ตัวเลขทูปได้
อาจารย์น๊อตตี้โดนลุมนะคะตอนนี้
หลักร้อยรอหลักร้อยนะคะ ว่าอาจารย์จะ
นี่เอานี่
ไหน
ครับคุณคมสันขอบคุณมากๆมาก่อนใครเลย
มันถูกจะหมา
สวัสดีครับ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  โอ้ย นะครับสวัสดีทุกคนครับมื้อนี้มาสายจังหน่อยครับค่ายากเวียกอยู่นะครับกะมื้อนี้การจราจรอาจติดขัดลูกน้องผมบ่ได้มาเฮ็ดงานครับกู้ภัยผมเสียมื้อนี้นะครับพระเจ้าอันไปส่งศพนะครับอันแทงกันตาย ผัวแทงเมียพะนะ
ไม่พลาดแล้ววันนี้เนาะ
นะเมียน่าจะเล่นเลขหลาย หยอกหยอกครับพระเจ้าหึงหวงกันนะครับ <laughs> กะ โอ้คนหลายคือเก่านึกว่ามื้อนี้วันที่4แล้วนึกว่าคนจะกลับกรุงเทพหมดแล้วนะครับพอมื้อวานนี่ หลายคักมื้อนี้ก็ยังหลายคักคือเก่านะครับนอกกะเป็นยังไงพากันถือเลขกันมาเนาะ โอ้ เดี๋ยวเห็นหน้าแล้วจำได้รวด
บ่ถือกับมาคือเก่าอาจารย์
ครับ งวดเมื่อกี้กะเขาแค่ รูดซีเนาะครับเนาะซึ่งซีหาเฮาเข่าอยู่แต่มันไปคู่หน้ามันบ่ได้เงินนะครับเนาะ ถามว่าซีหาเฮามีบ่มีคักแต่ว่า4 5 4 4หน้ามันจะเป็น5 4 5เนาะพอได้เงินจักหน่อยนะครับ กะบ่เป็นหยังกะ แต่ว่าก็ไปเข้าคำนี้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4นะครับ <laughs> มูกับมา <laughs> มูมาถาตะบายบุญ <laughs> เพื่อนก็มา ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับซึ่งทุกคนก็จะทราบดีว่าเลขที่ผมแม่นตอนนี้ก็คงเป็นเลขวิ่งตอนนี้ก็ก้าวเอาได้เลยว่าเฮากะแนวหน้าของประเทศแล้วนะครับ13งวดเข้าไปถึง12งวดหลุดงวดเดียวก็คืองวดที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนอน1พฤศจิกายนนะครับ งวดนั้นผมก็มั่นใจว่า ผมถือดาวพอดาแม่ยุบมัดมือนั่นนะครับเนาะศูนย์ โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อ 2,000 บาทคือได้ทำบุญครับ โอ้มีโจกเนาะครับเนาะนะครับที่รัตดาพรนะครับเชิงหอมร่วมทำบุญ 2,000 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
สาธุ
นะครับอันนี้หลายคนเลยนะครับบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ถูกงวดหน้าให้ได้หมด มาโมทนาน้ำเพิ่นเด้อ
นะครับที่มานิดกันนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ บริจาคค่าน้ำค่าไฟจากบึงกาฬนะครับอนุโมทนาบุญเลยเพิ่นกลับแล้วบอก นะครับเนาะ กะ งวดนี้17 มกราหวยออก17เนาะครับมันไม่ได้ออก16เพราะว่า16มันเป็นวันคู่เนาะ มื้อคืนกับฝันอีกแล้วนะพี่อ๋อ
นั่นฝันอีกแล้วฝันอีกแล้ว
ฝันเห็นตำรวจอีกแล้ว
ฝันเห็นตำรวจเหมือนเดิม
ฮะอีกแล้วอาจารย์ฝันเห็นตำรวจนะคะ
ฝันเห็นท่านเรวัต แล้วก็ พี่จอนนี่มือปราบนะครับฝันว่า
ท่านเรวัตด้วย
ผมนี่นั่งอยู่กลางเลย ท่านเรวัตกับไอ้จอนนี่เนี่ยนั่งประกบข้างเลยนะครับแต่ว่าฝันเห็นตำรวจก็มันเหนือง่ายตัว1991แหละเนาะแม่มาละครับ
มันสิหามีบ่191
19นะครับ
191
191เลย
อ้าวตรงกับใบไม้เราอีกแล้ว
เพราะว่าอันนี้ท่านเรวัตอันนี้ไอ้จอนนี่มือปราบนะครับไปฝันเห็นเล่านะครับผมนั่งกลางแก
ตรงกับใบไม้ร่วงอีกแล้ว
อาจารย์นอตตี้ฝันใหม่แล้วนะคะ
เบ้ายังกันนี่แหละ นะครับ วันเล่ามาจับเฮ้าบ่
ตรงกับใบไม้ผมอีกแล้ว91
91อีกแล้ว กะ
เอาดูดิ
เลขที่เฮาแม่นกะคงจะยังไงโอ้ครับ
ตรงกับใบไม้ผมอีกแล้ว
อนุโมทนาบุญน้ำนะครับโอ้คือได้ทำหลายแท้
ยืนยันจาก FC ยืนยันจาก FC หลายท่านนะเห็นใบไม้เรา91
อนุโมทนาบุญน้ำกันนะครับเด้อ
291ไม่เอา99 1 สาธุ สาธุ ไม่รู้แหละตรงไหนมาไม่รู้แหละพี่ซื้อเต็มหมดละ ไม่พลาดแล้ววันนี้
ที่ระลึกนะคะท่านผู้ชม สายบุญนะคะ
โอ้ได้แสน
เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่างยังรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกแล้วนะ
เพิ่นบอกว่าได้บ่หลายได้100,000
แล้วก็มาตรงกับเลขใบไม้เราเอ้า วันที่ ได้บ่หลายดอกแสน
ได้หลายที่บ่หลักล้านเหมือนบ่ครับ
โอ้ได้เป็นแสนได้เป็นแสน
กะ งวดบางทีมันก็ยังบ่เข้าตาปานไหนผู้ลังคนเนี่ยมาแล้วก็บ่คันมีดวงเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้บ้านเมืองเขาถืออยู่เติมกูคันถืออยู่เนี่ย อาจารย์นอตตี้ให้เข้ามา8-9 งวดแล้วกูคันไหนจะงวดอยู่แบบนี้
แม่นี่นะอาจารย์
วันนี้กลับแล้วเด้อ
ยามเขาได้นะกูว่าเห็นดอกกูว่าได้ซื้อ ยามกูซื้อมันว่าเขานะครับ
แม่น
ก็จะเปิดดวงให้นะครับ
เปิดหาเที่ยละอาจารย์
เปิดหาเทือได้ยักเทือไป
ได้เที่ยเดียว
ได้เทือเดียวโอ้ดีอยู่ยังได้เทือนึงอยู่กันว่าว่าได้หาเทือสีเศร้าน้ำนะ ได้91บ่ครับแม่นบ่คือ
ได้191วะ
91นะครับเอาผู้ใดถือ91น้ำผมแน่งวดนั้น โอ้นะครับ
โอ้หลายหลาย
กางวดนั่นก็ครับมาสั่งซื้อเสียงอีกครั้งนะครับเก้าบนเก้าล่างตั้งแต่ผมบอกว่า500,000%นี่มาทุกงวดนะครับเนาะมาทุกงวดเลยงวดนั้นก็91เนี่ย รวยระดับประเทศแต่ผู้ลังคน91ก็ยังบ่ได้อยู่จักที่ให้อาจารย์ให้จังใดแล้วนะครับเนาะ งวดบางกี้นี่ผมนี่มัก4-5หลายเด้อพี่น้อง มันก็ออกอยู่4-5น่ะมันอยู่ข้างหน้ามันบ่ได้เงินในคลิปผมกำลังสิบินเลย5-4มี4น้ำกรดอะไรอีกก็เลยนั่งลงนะครับเนาะ บ่ได้บินเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น545ก็จะได้หลายอยู่ตอนนั้นก็ไปเข้าคำที่ผมบอกกันแล้วว่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีแล้วผมเป็นคนฝันแม่นเห็นว่างวดก่อนผมบอกว่านี่สีมาแน่นอนมันบอกพอพี่น้อยมาบอกว่าสี ในฝันนั่นผมก็ตีมีคลิปหนึ่งคนเมืองล้านวิวผมหลงเว่าซีซีออกไปน้ำเพราะว่าผมยกมือยังสี่เนาะ นะครับ เห็นว่ามีสีแน่นอนแม่นบอกงวดก่อนมันง่ายเด้แต่งวดนี่ฝันเห็นตำรวจมัน91มันมาแท้เพราะงวดที่เขาถือ91กัน ผมฝันเห็นบักกุ้งเน่า91แล้วก็ฝันเห็นตำรวจแบบนี้แหละแต่งวดนี่ฝันเห็นท่านเลวัตเลยมีตะพูกะคักเอา นะ
ฝันเห็นคนดังอีกแล้ว
กะ เลขนี้เขาไม่รุดนะครับ17มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับเนาะซื้ออีหยังก็แล้วแต่ขอให้มี9นะครับ มี91 97 96 92นะครับฟังอีกครั้งมี91 97 96 92 3ตัวมี917กับ916นะครับเนาะเม็ดเดียวคือ9119เห็นบ่ จะฝันหยังกระสร้างผมตีใส่เลขเจ้าของหมดละ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันค่ะ
แม่นครับเขาก็เอามาร่วมแล้วแล้วก็บอกผู้แล้วว่าเก้านี่ห้ามกลับหัวถ้ากลับหัวสิบ่เว้าน้ำนะครับ เรายังมานํบอกในฝันอยู่หาซีกูก็ให้มึงอยู่เด้พะนะ ผมเลยว่าให้ไซมันไปอยู่หนาเราก็เลยว่า เราก็ให้อีหลีแต่ว่ามันไปคู่หนาโทรมาเลยครับ อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อสาธุน้ำกันนะครับ นี่แหละย่ามเฮาเห็นใบเฮ็ดบุญเนี่ยเฮาอยากมีบุญเนี่ยเฮาสาธุเอาโลดแม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ได้บุญน้ำเขาคือเก่านะครับผมเปิดเป็นขึ้นผมสาธุตั้งแต่ผู้แรกมันผู้สุดท้ายพุ่นแล้ว <laughs> นะครับกะ เลขโอ้ย ไอ้มาโต้เขา
ยังไงก็บอก
ตัดไป กล้องตัดบ่โอเคกะเลขทูบนะครับงวดนี้มื้อนี้ก็จะเกินให้ว่า มันได้ตัวไหนคันเฮาจุดได้ตรงกันเฮาอัดได้เลย งวดที่มันออก91ล่างนะเฮาจุดทูบได้519แม่นบ่มันก็ตรงกันที่ตำแหน่ง9119งวดเมื่อกี้มันก็ตรงกันที่ตำแหน่ง45เฮาก็อัดอยู่แต่45มันมาอยู่แต่มันบ่ได้เงิน มันไปคู่หน้าไปหลักร้อย
99
ผมผิดเองผมบอกปูว่าเหมือนงวดนี้ผมเลยไปบอกปูว่า เวลามาน่ะเอาอยู่ข้างหลังมันยังสิได้เงินยังสิได้ไม่แห่ให้งวดนี้จุดธูปมาแล้วนะครับ กะขอปูว่าปูเอ้ยลูกจุดธูปอยากให้มันตรงกันลูกสิได้มั่นใจสิได้อัดได้ กะขอให้เลขมันตรงกันเขาจะได้หน่อยโต อ่ะ ปรากฏว่าเลขที่ออกนั่นตรงกันอีกแล้วนะครับอยู่ในซีคูนี่ผมก็จะบอกเลยว่ามือนี่ผมอาจจะบ่ว่าอย่างไรผมจะบอกว่า ตัวสุดท้าย
คู่สุดท้ายคู่สุดท้าย
เอา อย่าให้ผมบอกข้างหลายเดี๋ยว
92
ครับ นะตรงที่ตำแหน่งนี่เขาจะจงมาเนี่ยเอาตัวนี้แหละนะครับเนาะ แต่ว่าตีคูยาตัดออกเอาเหมือนก้อนบัดแรกหรือผู้ใดรูดได้นะรูดเลย ผู้ใดรูดนะผมมั่นใจเลยว่าถือคืองวด รูดคือหยังรูดก็คือเช่นงวดเมื่อกี้ซีเขาไล่แต่40หนุนนะครับมันก็ได้กำไรอยู่ได้อยู่หน่อยๆ นะครับ เช่นเขารูด10 บาทเนี่ยมันจะลงทุนอยู่380 บาท ถึงมากก็ได้700กำไรตั้ง300กว่าบาทนะครับ นะดาวงวดนี้กะ ถามมามักหยังผมก็มักตัวที่ตรงเลขทูปแล้วก็บอกกูแล้วว่าเอาลงลางเลย ไอ้มาลางก่อนคือยังงวด91นะครับ มันยังสิได้เฮบนแล้วแต่มันสิออกหยังกันออกล่างแล้วผมดีใจแล้วเนาะนะครับ แต่ว่าเก่าถึงบนทั้งล่างก็หวังว่าปูเนี่ย เอาล่าง92นะ บนเอา791อย่างนี้เนาะ เฮ้ ซ่อม
อ่ะโอเคค่ะทุกท่านอาจารย์นะคะก็บอกแนวทางนะคะวันที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ มีทั้งตัวเน้นนะคะเม็ดเดียวนะแล้วก็เลขทูบนะเกริ่นๆมาแล้วเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ในวัน